หนมันที่มันปวดจัด
ครับ
แต่ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยไว้มั่งแล้วมั่ง
อืม ครับ
มาเป่าผมก็บอกเป็นกรรมของฉัน
อืม
กรรมของฉันช่วยมากไม่ได้
ครับ
ได้แค่นิดหน่อย
อืม
มันคงจะเป็นกรรมเก่าเลยไปทำเข้ามา
ครับ
หมดวาระก็คงจะ
อื
หาย
ม อาจจะใช้เคยใช้มนต์ดำคาถาคมสะก
ใช่คงชาติบางก่อนไปทำเข้ามาแล้ว
ดข่ม ครับ อ่า
ในชาตินี้ก็ต้องมาชดใช้
รู้สึกถูกโฉลกกับ <laughs> มนต์ดำ
โดนมาตลอด
<laughs> ครับ โอ
ฉัน้โดนมาตั้งประจำเดือนผู้หญิง
อุ้ย
ใส่ยาให้กินเขาจะคิดลบล้างวิชาฉัน
ครับ
คนที่เขาทำฉันนะ เขาคิดว่าทำไมฉันไม่ตาย จ้างคนมายิงก็ยิงไม่ติด
อืม ครับ อืม
เอาสายพานกลมๆน่ะเบี่ยงเข้าหลังคากุฏิ
ครับ
เรียกมนต์อะไรไม่รู้ บีบขึ้นมันจะบีบมันบีบขึ้นมาขึ้นมา เราก็เอ๊ะมันมนต์ดำก็เลยท่องพระภูมิก็แตกโบ๊ะอีก
ครับ อืม
ทำไมไม่ได้เลยเสียที่ต้มปลานี่นะ
โอ้
ปล่อยมาก็กลับปล่อยมาก็กลับ
ครับ
เสียที่ต้มปลาแล้วนั้นจบเลยเราจบเลย
ครับ
เบอร์
เป็นมา หลายปีไหมครับอาการ 6-7 ปีแล้ว
6-7 ปีเลย แต่ใหม่ๆจะหนักมาก 4-5 โมงเย็นอาการจะออกแล้ว
ครับ
ปวดบิดปวดบิดมันเขียดในท้อง
อืม
ขูดมันเขียน ทุกทรมาน
ครับ
ทุกทรมานมา 6-7 ปีแล้ว เพราะนี้ฉันมาคิดนักปฏิบัติจะเป็นพระเป็นโยมมาถึงจุดหนึ่งมันจะล้าง
ครับ
ชดให้หมดใช้ให้หมด
อ่า ครับ
มาถึงจุดนั้นแล้วก็เราก็
อื
จะเหินแล้ว
ม คือชดเชยชดใช้มีวิบากกรรมอะไรที่ติดขัดค้างคามาตั้งแต่กับแต่กันไหนก็คือ
ชดใช้หมด มันจะมา ไม่รู้อะ มา
มันจะได้ชดใช้กันแหละ
เพิ่งคุยกับโยมโยมเขาบอกเขาก็ใช้เหมือนกัน
ครับ
ก็เจอมาเยอะ
อืม
ต้องใช้เขา
ครับ
เนี่ย
ทีนี้กำลังการใช้เนี่ยก็คือเราใช้ด้วยกำลังของตัวเองอาจจะเนิ่นนานก็ต้องอาศัยบารมีครูบาอาจารย์อย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ ก็เราก็
ครับ
บางครั้งกรรมบางตัวมันไม่เอาบุญ
อ๋อ
ไม่เอานะ ที่จะรู้มาในตัวเองบางครั้งมันเอาบางครั้งมันไม่เอาเพราะกรรมคนไม่ใช่มีตัวเดียว
ครับ
มีหลายตัวนะ
อืม ครับ
อันโน้นไปนี่มาว่าคนเราเกิดแก่เจ็บตายที่ภพที่ชาติ
ครับ
มันหลายชาติบางทีถ้ามันเอาก็เอาเพราะฉันสร้างพระมันก็อยู่กับหลวงพ่อนี่100
อืม
กว่าองค์
ครับ
ที่หิ้วปูนเนี่ย110 องค์ตอนเนี้ย
โอ้
พระทองคำอีก 6-7 องค์
ครับ
บางตัวมันไม่เอาบางตัวมันเอา
อานิสงส์ใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาก็เพื่อนพระเมื่อวานเนี่ย นั่นหล่อพระที่100 องค์ไม่รู้คุมแบบ5 เมตรเนาะ
ครับ
แต่ต้องผ่า ผู้ประชาชาวบ้านหรือผ่าตูดอะที่ดวงอะ
อืม
โอ้เด็กๆเคยเด็ดหามันปอแล้วบินวู
ครับ อ่าอ่า
้ มันมาเก็บตกหมดอ่ะ
ครับ
ไปนั่งหัวเราะกันอยู่มันไม่เอาอ่ะ
<laughs> ครับ
ไม่เอานะ บุญคือบุญกรรมคือกรรมมันไม่เอา
เออ ครับ
ต้องชดใช้เขาต้องไปผ่าสองกล้องผ่าลำไส้เป็นในดวงลำไส้อ่ะ
อืม ครับ <laughs> โอ
มันบาง้ครั้งมันไม่เอานะมันจะเก็บหมดเพราะจะขึ้นขั้นนะ
ครับ ครับ
จะเลื่อนขั้น
อืม
แล้วขั้นตรงนี้ขั้นสำคัญด้วย
ขั้นอะไรแบบไหนครับหลวงพ่อ
มันก็เหมือนมันจะขึ้นเข้าโลกุตระ
โอเคเหมือนกับว่าถ้าเราจะเข้าสู่โสดาปัตติมรรค
ใช่เริ่มต้นแล้ว
โสดาปัตติผลเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีโสดาปัตติมารนะ
จะเข้า เนี่ยใช่
มรรคกับมารคือมารมาขวางขวางเป็น
มันมาแล้วมันไม่
ข้อสอบแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มีเพื่อนพระ8 พรรษาสึกไปแล้ว เมื่อก่อนเขาก็ได้ฌานนะถอดจิตไปโน่นไปนี่ บอกเฮ้ยอย่าทะนงตัวว่ามันจะจิบจิบเมื่อถึงสักวันเถอะ ท่านจะ ขางเหลืองนะผมโดนมาก่อนนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้พอโดนต้องผ่ากระโพกกระดูกผุ
ครับ
ผ่าหัวเข่าไหนจะผู้หญิงไหนจะปวด
ครับ
กระทบหลายอย่างทนไม่ไหวบอกผมว่าอย่าสึกนะถ้าสึกแพ้มันนะ สึก จบ
อืม
101พนมไพร
ครับ
สึกไปแล้ว
อืม
สึกก็แพ้มัน
ครับ
สึกไม่ได้นะ
อืม
ฉันนี่ลบลุกคลุกคลานมา โดนด่าโดนว่าโดนทุกอย่าง25 ปีขาซ้ายหัก3ท่อนนะจ๊ะ
ครับโอ้โหรอยเย็บนั่นนะ
ขาขวานี่หักปริวาส
ครับ
กระดูกหลัง4 ข้อ
โอ้โห
มือหายปลา18 ปีหักหลุดมา
ครับ
ไม่หักไม่หลุดโดนยาโดนของ 6-7 ปี
โอ้โห หนักมากเลย
นะ